ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลดไซส์เสื้อตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นแขนรักแลนนะครับแขนยาวมากนะครับ ถ้าเป็นแขนรักแลนเราสามารถเก็บตัวเสื้อกับแขน ไปพร้อมๆกันได้นะครับ สัดส่วนลูกค้าคืออก ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแล้วก็เอวคอดแต่ว่าสะโพกใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น สัดส่วนก็จะดูเพี้ยนๆนะครับดูสะโพกใหญ่มากนะครับ ครับหลังจากนั้นที่เราเก็บตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วเราก็ลาปลายแขนคืนให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ ครับเรียบร้อยแล้วก็ รีดให้เรียบร้อยนะครับรีดยืดตะเข็บก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับไม่งั้นตะเข็บก็จะดูย่นๆนะครับ ดูไม่สวยงามนะครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยนะครับราคา40 บาทนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ลาชายใหม่นะครับ